วันนี้มีอดีตและน้องเมมจะพาย้อนรอยปรมาจารย์แห่งหนังระทึกขวัญอัลเฟร็ด ฮิตช์ค็อก ผู้ชายที่เปลี่ยนความกลัวให้เป็นศิลปะ และสร้างตำนานที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วันที่โลกต้องสูญเสียอัลเฟร็ด ฮิตช์ค็อก ผู้กำกับอัจฉริยะชาวอังกฤษ เจ้าของผลงานที่เปลี่ยนโฉมวงการภาพยนตร์ระทึกขวัญตลอดกาล เขาคือผู้กำกับที่อยู่เบื้องหลังไซโค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ Rear Window หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และ Vertigo หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนังที่ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องและมุมกล้องอันเป็นเอกลักษณ์ จนกลายเป็นต้นแบบของภาพยนตร์ระทึกขวัญในยุคต่อมา Hitchcock ได้รับฉายาว่า Master of Suspense เพราะเขาสร้างความระทึกได้โดยไม่ต้องพึ่งฉากสยองขวัญ แต่ใช้บรรยากาศในการเล่าเรื่อง และดนตรีประกอบที่ทำให้ผู้ชมลุ้นจนเกร็งไปทั้งตัว แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบ ปี แต่งานของ Hitchcock ก็ยังคงถูกศึกษา และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้กำกับรุ่นใหม่ หนังของเขาสร้างมาตรฐานให้กับหนังแนว Thriller และ Psychological Horror จนถึงปัจจุบัน หลายฉากในหนังของเขายังถูกนำไปอ้างอิงหรือรีเมคอยู่เสมอ จากชายผู้เปลี่ยนความกลัวให้เป็นศิลปะ สู่อัจฉริยะที่โลกไม่ลืม รู้อดีตต่อยอดอนาคต ใครชอบรายการวันนี้มีอดีตแต่ไม่ยอมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สักที น้องเมมคนนี้จะไปทวงที่ข้างหน้าต่างห้องคืนนี้แน่ๆค่ะ แฮ่ เจอแน่